เธอรู้ยัง อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้วนะ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทตั้งอยู่จังหวัดอุดรธานี ห่างจากตัวเมืองอุดรประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร การเดินทางมาที่นี่ให้ปักหมุดไปเลยว่าอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ถนนหนทางดี ที่นี่มีลานจอดรถกว้างขวาง ห้องน้ำสะอาด ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว มีโบรชัวร์เส้นทางเดินแจก มีนิทรรศการให้ชม มีร่ม รถวีลแชร์ และรถไฟฟ้ารับส่งให้บริการด้วยนะ ที่นี่เปิดให้บริการทุกวัน เวลา แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งไม่มีวันหยุด ค่าเข้าชมคนไทย ยี่สิบ บาท ต่างชาติ หนึ่งร้อย บาท ภูพระบาทได้รับการขึ้นบัญชีรายชื่อเบื้องต้นเพื่อพิจารณาขึ้นเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด และในที่สุดก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ถือเป็นมรดกโลกแห่งที่ แปด ของไทย และเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่ ห้า ของไทย และทำให้จังหวัดอุดรมีแหล่งมรดกโลกถึงสองแห่งเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทย นั่นคือมรดกโลกบ้านเชียงและมรดกโลกภูพระบาท บนภูพระบาทนี้ปรากฏร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ราว สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ปีก่อน พบภาพเขม่าวควันเกาะติดตามเพิงหิน และภาพเขียนคน ภาพสัตว์บนผนังหิน จากยุคก่อนประวัติศาสตร์มาถึงสมัยทวารวดี ภูพระบาทถูกดัดแปลงจากเพิงพักของมนุษย์ยุคหินให้เป็นศาสนสถาน โดยมีคติการปักใบเสมาหินขนาดใหญ่ล้อมรอบเอาไว้ ปัจจัยเหล่านี้เองที่ทำให้ภูพระบาทได้รับการลงทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม เส้นทางการเดินชมจุดต่างๆในภูพระบาทมีทั้งรอบใหญ่รอบเล็ก แล้วแต่กำลังขาและเวลาเลย เอาเฉพาะไฮไลท์ก็ใช้เวลาเดินประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง จุดไฮไลท์สำคัญก็ได้แก่ หอนางอุสา หีบศพนางอุสา หีบศพท้าวบารส บ่อน้ำนางอุสา กู่นางอุสา ถ้ำพระ วัดพ่อตา ชื่อหินเหล่านี้มาจากตำนานรักนางอุสาท้าวบารสที่คนสมัยก่อนแต่งขึ้นมานั่นเอง ถ้ามีแรงและเวลามากหน่อย อยากเดินให้ครบทุกที่ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง จะได้ชมภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์ ถ้ำวัว ถ้ำคน และคอกม้า มาที่นี่ควรมาเช้าๆนะคะ จะได้ไม่ร้อนมาก ถ้าได้โอกาสมาเที่ยวอุดรแล้ว ก็ต้องไปให้ถึงภูพระบาท มรดกโลกแห่งใหม่กันนะคะ